ทำเอาหัวร้อนกันทั้งโซเชียลเลยทีเดียวเมื่อแฟนคลับของ แบล็คพิงค์ ได้เห็นว่าสื่อเกาหลีได้มีการเขียนบทความเหยียดลิซ่า แบล็คพิงค์ไว้ในนิตยสาร The Rolling Stone โดยเหล่าบลิงค์ต่างไม่พอใจที่ได้เห็นบทความที่ทางนิตยสารของประเทศเกาหลีเขียนถึงสมาชิกวงแบล็คพิงค์ทั้งลิซ่าและจีซูโดยกล่าวถึงจีซูว่าไม่มีพรสวรรค์ที่โดดเด่นและกล่าวถึงลิซ่าโดยใช้คำศัพท์ในเชิงเหยียดเชื้อชาติงานนี้แฟนคลับทั่วโลกต่างไม่พอใจเป็นอย่างมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นจึงพร้อมใจกันแห่ติดแฮชแท็กใน Twitter เรียกร้องให้มีการออกมาขอโทษจนขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งใน Twitter อย่างรวดเร็ว สำหรับบทความดังกล่าวได้ระบุอย่างชัดเจนว่าถึงแม้ว่าจีซูสมาชิกวงแบล็คพิงค์จะไม่ได้มีความสามารถหรือว่าพรสวรรค์ที่โดดเด่นอะไรในวงไม่ว่าจะเป็นในฐานะของนักร้องหรือว่านักเต้นก็ตามแต่พัฒนาการของเธอก็เริ่มเด่นชัดมากขึ้นตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะมีการบอกว่าพัฒนาการของจีซูดีขึ้นเรื่อยๆก็ตามแต่การที่ The Rolling Stone บอกว่าจีซูไม่ได้มีความสามารถที่โดดเด่นทั้งในฐานะนักร้องและนักเต้นก็ทำเอาเหล่าบรรดาบลิงค์และแฟนคลับของจีซูไม่พอใจนิตยสารเป็นอย่างมากส่งผลให้เหล่าบลิงค์ต่างพร้อมใจกันนำบทความนี้ของ The Rolling Stone ไปแสดงความเห็นในทางที่ไม่เห็นด้วยผ่านทาง Twitter กันมากมายเพื่อให้เสียงของพวกเขาส่งไปถึงนิตยสาร The Rolling Stone เพื่อให้ทางนิตยสารออกมาขอโทษจีซูที่ได้เขียนบทความที่ไม่ให้เกียรติสมาชิกสาววงแบล็คพิงค์คนนี้ ส่วนทางด้านของสาวลิซ่า The Rolling Stone ก็ได้มีการเขียนข้อความบรรยายถึงเธอที่ทำให้แฟนๆรู้สึกว่าขัดใจเป็นอย่างมากเพราะเป็นประเด็นเซนซิทีฟโดยเฉพาะอย่างยิ่งลิซ่าก็เคยถูกโจมตีและโดนเหยียดมาแล้วเพราะเธอเป็นคนไทยโดยมีการติดแฮชแท็กให้ออกมาขอโทษลิซ่าเพราะมีการเลือกใช้คำที่ไม่เหมาะสมทั้ง Exotic และ Kings ที่อธิบายถึงชาวต่างชาติแล้วจะเข้าข่ายเหยียดเชื้อชาติว่าเอกลักษณ์ที่ไม่โดดเด่นไม่เหมือนใครของลิซ่ามาจากเสน่ห์ทางกายภาพและรูปลักษณ์ที่แปลกแตกต่างซึ่งเน้นย้ำตัวตนถึงการเป็นศิลปินเดี่ยวสำเนียงของเธอในเพลงต่างๆฟังดูธรรมชาติมากพอที่จะทำให้ผู้ฟังไม่รู้สึกถึงข้อบกพร่องจากการเป็นสมาชิกวงชาวต่างชาติ งานนี้แสดงให้เห็นว่าเหล่าบลิงทั่วโลกโกรธมากๆที่เห็นบทความที่ทั้งไม่มีการทำการบ้านและไม่ให้เกียรติกับจีซูและลิซ่าของทางนิตยสาร The Rolling Stone หลังจากเกิดกระแสโจมตีทาง Rolling Stone เกาหลีได้ลบคำที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ออกแต่ถึงแม้ลบออกไปแล้วชาวบลิงก็ยังเรียกร้องให้ทาง Rolling Stone เกาหลีออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการอยู่ดี อย่างไรก็ตามแม้จะมีบางสื่อเขียนบทความเหยียดเชื้อชาติ แต่ก็ไม่ทำให้ลลิษามโนบาลหรือลิซ่าแบล็คพิงค์ดังน้อยลงไปเลย ในทางกลับกันกลับดังขึ้นมากกว่าเดิมเสียอีก หลังจากที่มีกระแสข่าว comeback ได้ไม่นานอินสตาแกรมของสาวลิซ่าแบล็คพิงค์ก็มียอดผู้ติดตามพุ่งสูงถึง แปดสิบ ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นับว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ใหม่ๆ ที่แฟนๆ ต่างพากันออกมาแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก พร้อมกับติดแฮชแท็กผ่านทวิตเตอร์ภายใต้ชื่อลิสา แปดสิบ เอ็ม Party ซึ่งแฟนๆ ต่างก็เข้ามาติดแฮชแท็กพร้อมยินดีกันแบบคับคั่งเต็มทวิตเตอร์กันเลยทีเดียว